ว่าแต่มาจาก <coughs> โอ้มื้อนี้มีหยังเนาะมื้อนี้เนาะเบิดตะลุงรถพี่น้อง ลุงตู่จอดไสรถอ่ะ จอดตรงไหน อ๋อ นี่ค่ะพี่น้องเบิดตะลุงรถมาเบิ่งดูบัดนี้ป้าทีมนักดนตรีเพียบเลยสวัสดีค่ะอาจารย์โจ โพดโพบักโม่บักแตงป้า
อาจารย์จู้แดด
อาจารย์จู้เอออาจารย์จู้พี่น้องเอ้า งวดว่างหันเข้าเจ้าย่องอยู่ด้วยล่ะว่านักดนตรีหาวเนี่ยเข้าเจ้าว่านักดนตรีทีมงานเฮาเฮาหาวพะนะอาจารย์หยังนั่นน่ะ
อาจารย์
อาจารย์แซกเออ
วันนี้ไก่หาวกันเนี่ย
วันนี้เฮาเฮาเด้อหาวคือเก่าเด้อวันนี้สมมุติว่าเฮาร้องเพลงใดเฮาก็เต้นไปนำเฮาเป่าเพลงไหนเฮาก็เต้นไปนำ อาจารย์จู้อาจารย์จู้นี่ต้องพาลูกน้องเฮ็ดให้มันได้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่สิมีอันอันอีหยังก่อนข้าเจ้าเอิ้นว่าจุจุน่ะแม่
โอ้ซอยจุแม่
เออมื้อเจ้าจุว่ามื้อแลง
จุครับ
โอเคเอาเอาเดี๋ยวเออเอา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  มีหลายอาจารย์อาจารย์อันนี้อาจารย์หยังก่อนนี่
อาจารย์ตั้ม
อาจารย์ตั้มนั่นดิ
เฟมครับผม
โอ้ นั่นดิ นี่ดิ อืมโอ้มีหลายแผนก จักคนก็ทั้งหมดจักคนก่อน
ทั้งเบิร์ดสิบคนมาดีแม่
สิบคนติโอ้แผนกเอ่อแซก มือคีย์บอร์ดมือกลอง นี่ติคีย์บอร์ด โอ้ใส่มือกลอง อาจารย์หยังก็มือกลองนี่ โอ้โอ้จวดเลยป่ะ มือกลองบ่ธรรมดาเอ้าว่าเห็นมือกลองลุกขึ้นยืนเดาน้ำมูเด้ แต่บางวันนี้ต้องเฮ็ดเด้ อ่ามือแรงต้องเฮ็ดเด้อืมเออบ่ได้เอาเปรียบหมู่เนาะอาจารย์เนาะแมนแมนแมนมือแรงเดี๋ยวคุณแม่จะให้จุเด้อมือแรงเด้อ เออนั่นนั่นนั่นบ่ธรรมดาเด้เฮาดึกๆมารอบดึกจังว่ากันเดี๋ยวคุณแม่สิให้จุน้ำกันโอ้ยหาวหาวหาวบ่ธรรมดาเขาเจ้าย่องอยู่ เขาเจ้าย่องบัดกวางก็ได้กวางไม้เนาะกวางเงินกวางทองเนาะ บ่ธรรมดาเด้อโอ้ดีดีม่วนม่วน บัดนี้ เนาะเขาเจ้าย่องเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งในคลิปเนาะบ่แม่นนักดนตรีเขาเจ้าก็ย่องอยู่อืมบ่แม่นย่องแตะกลองนี่ย่องเทิงคนตีย่องเทิงอ่ะ ซุ่มหมู่เจ้าหั่นละเล่นหลายๆแผนกหลายๆตำแหน่งก็คือโอเคอยู่คุณแม่ก็คุณแม่สุภาพก็ขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกคนเด้อค่ะเด้อรวมร่วมใจสามัคคีกันจะเป็นโพดโพบักโม่บักแตก เอาเดี๋ยวคุณแม่จะเข้าไปเบิ่งอ่ะ เขาสิจัดค่ะค่ะจัดแจงไฟอ่า หลายๆอย่างค่ะ เอ้ามื้อนี้คือจังมีหมอมีแหกนอน เอ้าสวัสดีค่ะแม่ค่ะมาแต่ไสล่ะนี่
มาต้าน จังหารค่ะแม่
อืม
บ้านฮักพระเอกฟุกพระเอก
เอาคือมีคือจังมีหมอก๋วยเตี๋ยวคือแม่นข้าวปุ้นก่อนนี่
เดี๋ยวแม่
ก๋วยเตี๋ยวบ่ผู้ใดล่ะมาเลี้ยงมื้อนี้
นี่แม่นี่นี่นี่
แม่ปาริตาครับปาริตา
โอ้แม่ปาลิตาพะนะพี่น้องมึงดูปาดเพิ่นอยู่ประเทศอันหยังล่ะ ประเทศหยัง อืมจากพระเอกพวกตินี่
ครับเป็นผู้ก็ไม่เกี่ยว
อืมพระเอกอันอันแม่ยกเพิ่นติแม่ยกเพิ่นอันนี้แม่ยังค่ะนี่
อัน
ผีจ๋อปากตัวนี่
ครับ
ผีจ๋อปากเป็นจังไดอยู่หลายมือ
ครับผมก็อยู่หลายมื้อก็อยู่ดีคือเก่าแหละแม่ครับ
มื้อนี้เพิ่นให้ทีมงานแนวได้หยังกิน
อัน พระเจ้าอันมาเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวสู้กินพะนะ
โอ้เอาก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมื้อนี้
ครับผม
ตะวันทีมเฮามีคนหมานบ่
ใช่กับแม่
ทีมเฮามีคนหมานบ่
ว่าหมานอยู่ก็ได้เพราะได้อันได้ขาดทุนดอกแม่เอ้ย
เจ้าก็ได้อยู่น้ำหมูอยู่ติ
ได้อยู่ครับได้รถเจ้าของแปดสามสามแปด
ที่โอ้
ตั้งก่อนก้อนนี่ฝันแม่แม่หลาได้ว่า ต่อยเบิ่งอีกเนี่ยฮะมันออกวันนี้พะนะก็ได้เอา
โอ้ ก็เลยหยอดมาที
ฝันว่าพอพอพ้นใช่กับผมที่รถผมเนี่ยไปมันได้ความตั้งวันที่แล้ว
โอ้
ครับ อันฝันเห็นปลา
อ่ะ
ฝันเห็นปลาว่าจับปลา
อืม
สองอันจับปลาสองมือพะนะขางละสามตัว
อืม
พะนะว่าสอนนี่ขีพอผู้ใหญ่บ้านก็สอน
ที่
ครับวันนี้ก็เลยว่าเจ้าของมันบ่ได้ตีเอาจวดว่าปลาปลาสามตัวเจ้าของจับเมื่อก็หานิ้วมันได้ตีเอาสั้นๆสามนี่ก็เลยสิได้หาสามสามหาเนาะ
อืมอืมอืม
ครับ ก็เลยไปตีเอาอันห้าเจ็ดแปดไปจังซั่นแม่เพราะว่าปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดเนาะครับเนาะ
มันดังโพดเนาะมันดังโพดเนาะ
แม่นครับอันเบิ่งว่าอัน อันตีเอาสั้นๆจ้อๆว่าอัน
อืม
ป้าห้องตึงดึงหาเขาใช้สามขันว่าจังสี่ซื่อๆก็สิได้อยู่ดีล่ะ
อืม
เนาะก็สิถืออยู่เนาะ
เออเอาเอาเอาคนมาฝากกันเอาคนมาฝากกัน
เอาคนมาฝาก
อืมฝากไปเด้อ
ครับผม บัดนี้แล้วแล้วครับ
แบกน้ำหนักเลย
ครับแม่นครับ
แขกหลอด
แล้วมาให้กำลังใจที่ที่ผีจอปาก
เอ อเรามาให้กำลังใจทีมผีจอปากเป็นไงพ่อ เออหมานบ่เจ้าหมานบ่
มันอยู่ดีครับนี่
ติ
ธรรมดานี่คุณพ่อ
หมาอันไหน
มันมาเลย
วันนี้ไว้เป็นพันแล้วบ่
โอ้หมานมาไล่
มาเลยพันหนึ่งอยากให้อยู่
อืมหมานมาไล่แล้วได้มาไล่น้ำมูอยู่เป็นบ่โอ้บ่ธรรมดา
ได้อยู่ขนาดเท่าๆกับเพิ่นกับรู้ตนอยู่
เท่าๆทิวๆเพิ่นก็ให้อยู่ติ
อยู่หลังห้านก็ได้
ขอหนีมาได้ครับ
อืม
เป็นหนี้ผมตะปีไก่เพราะว่าผมยืมหาร้อยแล้วบ่ให้ผมแล้วเลยเป็นหนี้ผม
ท่วงหนี้กันอีกแล้วมาแต่ใส่กันท่วงแต่กัน
ก๋วยเตี๋ยว
เอา
นั่นแม่ปลาลิตา
โอ้แกเป็นดีให้เนาะเอาเดี๋ยวคุณแม่ย่างเขาไปเบิ่งทางในก่อนนะลูกเด้อ ถามข้าวถามข้าว อืม เอาไฟทางนี้วิทูลสีแก้วสายจวด ครับผม
มาถึงแล้วสวัสดีครับ
มาหอดมาถึงแล้วอันนี้แม่นหยังสันนี่ลูก
อันพระเอก
สวัสดีครับ
พระเอกตัวต่อกับหยังก่อน
ครับ
โอ้กินข้าวตีนั่นได้หยังกิน
ก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้
โอ้มื้อนี้เพิ่นเรียกก๋วยเตี๋ยวยังไม่กินยังมือเลยติมื้อนี้ ผู้มากิน ผู้ใดเป็นคุณสแตกกินยังมือเห็นบ่โอ้เอาเอาเอาตามสบายเด้อลูกเด้อตามบายตามบาย ไฟทางนี้เด้อเนี่ยแต่จนๆอยู่นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพระเอกหยังแน่นอน
พระเอกบาร์ธีรนัยครับ
พระเอกบาทพระเอกบาทแล้วกับนางเอกอันหยังก่อนนี่ ดารา ดาราท่านจะพรคน
เดี๋ยวบางอย่างเด้อเดี๋ยวบางเด้อเหลื่อม
สองคนสองหน้า คนสองหน้าบัดนี้ย่ำขึ้นห้านเป็นหน้าหนึ่งอยู่ลางเป็นหน้าหนึ่งพี่น้องมึงดูบ่ธรรมดาเด้บัดย่ำขึ้นเทิงห้านจะว่ามันไผเป็นไผละบัดตีเอาพระเอกบาสไปทางไหนอ่ะ
อ้าวบาดนี้ลงฮอดคนบาดเนี่ย
พระเอกบาสอยู่ไสหนอ
ครับสวัสดีครับพยาบาลครับ
แม่แม่จื้อบ่ได้แต่ว่าแม่จะได้ยินแต่เสียง
ใส่ใส่ผ้าปิดปากครับแม่
เออ
บ่เห็นปานใดครับ
เออว่าสิสัมภาษณ์ดูว่าเป็นจังได อี พี ที่ว่าผ่านไป มันเป็นจังไดก็ผ่านบ่
อี พี สี่บ่ครับ
อี พี ผ่านไปบางหันอันอีหยังก็อันอันอันขุนช้างขุนแผนนั่นแหม่
คุณคุณแผนแผนวันทอง
ผ่านไปเลยคือมันจังไดฮอดใส่
กับศิลปินเฮ็ดเต็มที่ทุกคนครับ แต่ว่ากะออกสู่สายตา เอฟ ซี แฟนคลับก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมักหรือบ่มักครับ
โอ้
เพราะตอนตอนนี้ก็อยู่กับวันทองพอดีเลยครับ
เออ อืมอืมโอ้วันทองกับขุนแผนอยู่นำกันพอดีพี่น้องเบิ่งดูว่าธรรมดาตัวนี่ แม่พญาก็อยู่นำกัน เอาคือบ่เห็นพ่อพญาหึงวดว่างหันบ่เห็นเด้เนาะ
พ่อพญาลา
บ่มีพ่อพญาเด้เนาะงวดนี้ละมาบ่งวดนี้
มาครับ
โอ้งวดนี้มาอยู่ว่าคือฮอดเล่าอยู่เด้พ่อพญาก็ได้ น้องฟิล์มฟิล์มบ่นี่บ่แม่นฟิล์มติ
สวัสดีครับน้องเติ้ลครับ
โอ้บ่แม่นฟิล์มแม่นึกว่าแม่นฟิล์ม
เติ้ลสวัสดีมาก่อนครับแม่
เออก็ว่าเนี่ยโอ้ยเนาะเดี๋ยวไปอันนั้นมันหยังขันเสียลายๆแดงๆนั่นน้องฟุกน้องฟุกเป็นยังไงลูก
ขึ้นนาเยอะแม่
เออโศกหมานบ่มีผู้โศกหมานจักคนงวดบางหัน
มีแอดดี้ถือยี่สิบแปดบาทครับแม่
โอ้ยยี่สิบแปดบาทเงือดไหลเงือดไหลเงือดไหลพะนะประมาณอยู่พ่อได้ซื้อข้าวนมข้าวต้มสู้ลูกสู้เต้ากินนี่ละลูกเออบ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวแล้วมื้อรุ่นยังกินแก้วฮ้อนแก้วฮ้อนมื้อรุ่นยังกินเออบ่เป็นหยังฮอดหางวดจะมากินแค่เดียวเบิกถอยหลังโลด
ซอยจูนะครับแม่ซอยจู
<laughs> บ่ลืมค่ะคุณแม่ว่าไว้บ่มีลืมจ้าใช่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพระเอกคือว่าพระเอกฟุกติจัดมาบัดตีกล้วยตอกกล้วยเตี๋ยวโอเค
บ้านห้างกันเนี่ยปาริตา
อืมบ่ธรรมดาตัวนี้เดี๋ยวมื้อแลงคุณแม่ก็สิจัดอันจุจิให้นักดนตรี
ให้หมอลำนั่นนะครับ
อันอันหมอลำกินเป็นอยู่ติ
พระเอกพระเอกนางเอกก็กินเป็นเนี่ยครับ
ว้ายสร้างว่าแท้จังเสีย
ครับ
สวยๆจังสิสิกินเป็นอยู่ติว้ายเป็นตาย้าน
แม่ซุย ซุยเนื้อดิบเก่งตะไน
ว้ายปานปอบติเว้ยมาโพดโพบักโม่บักแตง
กำลังเตรียมแต่งหน้า
ค่ะเอาเอาเอาสวยๆเด้ออีหล่ามันมื้อแลงเรื่องหยังก็มื้อแลงนี่พระเอกถอดคาบมีไป
ยังค่ะ ต้องให้พี่น้องติดตาม
อันนั้นตีพระเอกถอดคาบนี่โอ้ยพระเอกน้อยพระเอกน้อยพระเอกน้อยถอดคาบกับรจนานี่ตี
รจนานางโคโมมาอีนี่ก็บ่ถามเนาะ
อืมเอาสองเอาสองซะเอาสองเท่านี่ซะอันนี้กับรจนาน้อยอันนั้นการสังทองเงาปลาถอดคาบซะก็ที่เขาคู่กันเป็นอย่างตัวเอาเดี๋ยวคุณแม่จะเดินเข้าไปทางในก่อนเด้อลูกเด้อเอาตั้งใจตั้งใจแต่งหน้าแต่งตาสวยๆเหมือนแรงเรียนเนี่ยมันสมบทบาทให้มันจวดจาดฟาดบึ้มเด้อเหมือนแรงนี่เด้อเรื่องใหม่ฮะ
ไล่สดบ่
เดี๋ยวสิจวดจาดฟาดบึ้มมาแรงจังว่ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเดินเข้าไปข้างใน มันคือเป็นร่มเย็นเสียๆแท้ นี่จังไหนมันอยู่ข้างนอกบ่
ไปเอื้อนตาม
มุเจ้าพักกันนอนอยู่ไสก่อน <coughs> ดารา
แนวนางออกไป
มุเจ้าพักกันนอนอยู่ไส
นอนอยู่เต็นท์คุณแม่
ข้างนอกนี่บ่ นอนอยู่ข้างนอกเลยติ อ๋อ เอาเอา พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าเฮาจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ
อยู่หกสามสาม
บนสุวิมลนางเอก
เพชรลำเพลินค่ะ
เพชรลำเพลินเลิศเลิศเปิดเสือกับพระเอก
อ่า
บาท ทิละไนแม่นบอกว่า
ครับผม
โอเคเอาถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นกะยกย่อปอปั่นเฮามาดอกสมมุติว่าเฮาเป็นหมอลำใหม่เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโออยู่เพิ่นก็ยกย่ออยู่แม่อันในคลิปอยู่ คอมเมนต์ที่เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าหมอลำใหม่เล่นได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
ครับตามตามที่แม่เบิ่งเป็นจั่งใดครับ
ก็คือโอเคอยู่ สมกับเป็นที่ว่า ศิลปินใหม่นักแสดงมาใหม่ ก็ถือว่าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็บ่ขี้ร้ายนะก็บ่ขี้ร้ายเฮาก็จังใดก็คอยพัฒนาไปแต่ละ อี พี ต่อไปต่อไปต่อไปเฮาก็พัฒนาขึ้นเฮาก็สร้างสรรค์ตัวเอง ให้มันได้สุคนเด้อลูกเด้อเอาให้โด่งให้ดังให้ได้สุคู่สุคนนั่นล่ะมาไล่ก็ให้ได้หลายๆสุคนเด้อจังน้อยเฮาก็สิจวดจาดฟาดบึ้มบนเวทีแม่นบ่ โอเคเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าเฮาจะมากันใหม่เนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ